ไปแล้วก็ยัง
สวัสดีค่ะ งานติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็น Toyota ALTIS นะคะ จัดชุดโปรโมชั่นนะคะ ติดจอ Android ตรงรุ่นพร้อมกล้องถอยนะ เลือกใช้สเปคยอดฮิตนะคะ Ram 3 ROM 32 CPU 8 Core 2.0 หน้าจอ QLED จากแบรนด์ KANZEN เหมือนเดิมจ้า ใช้งานลื่นไหลมากๆเลยนะคะ กดปุ๊บมาปั๊บ แค่แรม 3 เองแต่เล่นได้ลื่นไหลมากๆเลย เพราะว่าเป็น CPU ที่มีสเปคสูงนะคะ แอปพลิเคชันเหมือนเดิมเลยค่ะ มีมาให้มากมายหลากหลายนะคะ Netflix Disney Google Map YouTube ต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถล็อกอิน Gmail เข้ากับตัว Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราชื่นชอบเพิ่มเติมกันได้นะคะ แบ่ง 2 หน้าจอสามารถทำได้ทุกสเปคอยู่แล้วเหมือนเดิมนะคะ กับแอปเดียวปัดแอปที่เราไม่ต้องการทิ้งไป อย่างคันนี้ไม่มี control พวงมาลัยก็จะเร่งเสียงเบาเสียงผ่านตัวปุ่มบนหน้าจอเอานะคะ YouTube ลูกค้าสมัครพรีเมียมไว้นะคะ เขาก็จะอัปเดตตามเมลที่ลูกค้าได้ล็อกอินไว้เลย สามารถเปิดวิทยุได้ เปิดไฟล์ MP3 MP4 ได้นะคะ Google Map ก็อาจจะเป็นเมลเดียวกับที่ลูกค้าล็อกอินไว้นะคะ ก็จะเป็นประวัติเดียวกัน ถ้าเราเป็นเมล ใช้เมลอันเดียวกับในโทรศัพท์เนาะ ทรัพย์เจริญประดับยนต์ คำสั่งเสียงแป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้เลย ลองดูกล้องถอยกันบ้างนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะคะ แถมให้เป็นระบบ AHD นะคะ ภาพชัดนะคะ แล้วก็มุมกว้างมากๆเลย เห็นขอบกันชนแบบนี้เลยนะ ของแถมก็ให้ของดีนะคะ ใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริง แล้วก็ประกันให้1ปีนะคะ ทั้งตัวจอแล้วก็ตัวกล้องถอยเลยการใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิม เหมือนกันทุกคลิปอยู่แล้วนะ พูดกันเสมอ หน้าจอเนี่ย body เหมือนกันหมด เพราะว่าเป็นจอตรงรุ่นนะคะ ส่วนราคาที่แตกต่างกันไปก็ตามสเปคที่เราเลือกเนาะว่าเราจะเอาแรงมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ วันนี้มาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งรุ่นที่เราติดตั้งกันไป โอ้กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บชอบจอแรงๆนะจ๊ะ มาหาเราได้นะ ร้านเปิดทุกวัน มาลองเล่นหน้าร้านกันก่อนก็ได้นะคะ มีสินค้าพร้อมให้เทสนะคะ แล้วก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลย ไปแล้วจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย3นะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดีจ้า